ตู้หลุด spoil นะครับทั้งหมดจะมีอยู่ที่ สอง ตู้ แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยน่าจะมีแจกเพชรด้วยนะ เป็นวันเกิดของ อีเดโอ แต่ว่า มันมันน่าจะห้าเพชรเปล่าวะ <laughs> งงอยู่ก็คือ อีเดโอ มันไม่น่าจะมีงงไหมเออนั่นแหละคือไม่รู้อ่ะผมว่ามันน่าจะแจกแหละแต่เอาว่าต่ำสุดห้าเพชรแล้วกัน คงไม่อยากคิดถึงว่าถึงห้าสิบเพชรแต่ทีนี้มันมี ตัว legend มาใหม่ใช่ไหมล่ะทั้งคิงและควีนผมเลยเออมันอาจจะมาก็ได้นะอะไรเงี้ยอาจเป็นไปได้อาจนะพูดว่าแค่อาจนะครับเคลียร์นะเคลียร์นะเอาละอันดับต่อมาเดี๋ยวเรามาคุยถึงตู้ spoil หลุดทั้งสองตู้เลยดีกว่า ตู้แรกนะครับอันนี้ต้องแบบยังไงดีวะแม่งคือคือแม่งคือตู้ร้อยอ่ะทุกคนเข้าใจใช่ไหมมันคือตู้ร้อยอ่ะตู้ร้อยดียังไงนะฮะก็คือในส่วนของว่า สุ่มทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณร้อยเจ็ดเพชรร้อยเจ็ดเพชรนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเราเรียกกันว่าตู้ร้อยตู้นี้มันดียังไงเอาแบบเบ็ดเสร็จเลยสุ่มครั้งแรกการันตีสี่ดาวหนึ่งตัวครั้งที่สอง สองตัวสาม สามตัวสี่ สี่ตัวเอ้ยพูดผิดนะครั้งหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตัวครั้งสอง สองตัวครั้งที่สาม สองตัวครั้งที่สี่ สี่ตัว หมายความว่าหนึ่งรอบเนี่ยหนึ่งบวกสองบวกสองบวกสี่เท่ากับเก้าตัวโดยใช้เพชรทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเพชรนะครับอันเนี้ยเราเรียกว่าตู้ร้อยหมายความว่าเป็นตู้ที่ควรสุ่มนะครับตู้ที่ควรสุ่มเนี่ยมันมีเอ่อ อะไรนะมีในส่วนของตู้สิบ ใช่ไหมแต่ว่าตู้สิบมันได้มูลค่ามากกว่านะอันนี้ต้องคุยกันตามตรงนะแต่ไอ้ตู้ร้อยเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่จะทำ overboost มากกว่าหนึ่งร้อยอย่างผมเนี่ยเหมาะแต่ถ้าหากใครทำ overboost หนึ่งร้อยเนี่ยคำแนะนำนะครับไม่ต้องเสียเพชรเลยไม่ต้องเสียเลยนะคือเราคือเราต้องแบ่งก่อนไงคนที่เติมหรือไม่เติมก็ได้อะจะพูดอย่างนี้ก็ได้คนที่ไม่เติมอะทำ overboost หนึ่งร้อยอะก็ทำได้โดยใช้แค่สองกับสามดาวอะครับนั่นแหละตู้เนี้ย ไม่ต้องเสียสักเพชรเลยครับอย่าไปเสียกับมันนะแต่อย่างผมเนี่ยต้องเสียเพราะว่า ไอ้ตู้สิบเนี่ยมาหนึ่งรอบมันได้อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน มั้งถ้าถ้าถ้าอะไรวะ หมื่นสองพัน ถึงเออใช่ประมาณนี้หมื่น หมื่นสอง หมื่นสาม หมื่นสอง หมื่นสาม แต่ว่าไอ้ตู้เนี้ยมันได้อยู่อ่ะหนึ่งร้อยเพชรเนี่ย มันได้อยู่ที่ประมาณสัก แปดร้อย เก้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยมันมันเหมือนได้ overboost เพิ่มมาหนึ่งตัว overboost สามเพิ่มมาแค่หนึ่งตัวมันมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นโอโอเคป่ะโอเคป่ะแต่ว่ามันก็ยังคุ้มกว่าอีกหลายๆตู้คือมันคุ้มลองลองจากตู้สิบอ่ะ อ่าเป็นเป็นประมาณนี้ดีกว่ามันคุ้มลองจากตู้สิบแต่ผมก็ต้องแยกด้วยไงว่าคุณเติมหรือไม่เติมเอาถึงแม้ว่าเติมก็จริงแต่เอา overboost แค่หนึ่งร้อยหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยถ้าต่อกับตัวเองเอ้ยกูหนึ่งร้อยพองั้นก็ไม่ต้องนะถ้าเกินร้อยก็สุ่มได้เคลียร์นะเราต้องแบ่งกันให้ชัดเจนก่อนนะอันดับต่อมาฮะอ่าอันนี้เรียกว่าเป็นตู้ของนามิคู่กับเดมอนเต้ซึ่งส่วนใหญ่คนน่าจะอยากได้นามิแล้วผมก็ไม่แปลกใจว่าทำไมตู้นี้ถึงมา เนื่องจากว่าไอ้คิงและควีนเนี่ย มันแพ้สถานะเว้ย และตัวที่เป็นสถานะมีตัวอะไรบ้างอะเปลอสไง นามิไง สมมุติว่าถ้าเราเข้าเกมแล้วเจอนิกะน้อยลง อันนี้แค่สมมุติก่อน สมมุติเฉยๆนะครับ เข้าไปในเกมแม่งเจอแต่คาตาคูริ เจอแต่คิงและควีน แบบนี้หมายความว่านามิกับเปลอสเกิดสุดๆ เกิดจนไม่รู้จะเกิดยังไงอะคือแม่งแบบจะเป็น meta ของมันอะอะพูดอย่างนี้เลยดีกว่า คือแม่งแบบเก่งจริง เก่งจริง อันนี้ก็ต้องยอมรับกันตามตรงนะครับ เก่งโคตรๆนะครับ เออ อันนี้ผมแค่วงเล็บว่าถ้าไม่มีนิกะนะ เอานิกะตัดออกไป เจอแต่คิงและควีน หรือบางเกมเจอนิกะแค่ตัวเดียว ที่เหลือแบบเจอแต่คิงแต่ควีนหรือได้เช่นเดียวกัน ผมเลยมองว่าไอ้ตู้เนี้ยมัน แต่มันก็ใช้เงินเติมอะนะ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะสักสามร้อย ส่วนตัวคิดว่าแบบนั้น สมมุติถ้ามันสามร้อยบาท แล้วเอานามิมาเพื่อเล่นเป็น main เพราะว่าอย่างตอนนี้ถ้าใครแบบไม่ได้ไม่ได้คิงควีนอะเอานามิเล่นได้ไหมคำตอบได้ เพราะคิงกับควีนมันแพ้ เพราะว่ามันแพ้ตัวสถานะนั่นแหละ หรือว่าตัวเปลอสนั่นแหละ นั่นแหละ ตัวพวกนั้นกลับมาแล้ว แล้วก็มีบางกลุ่มบอกว่า เฮ้ย ยามาโตะหมัดจะกลับมาเฉิดฉายไหม ส่วนตัวผมมองว่าก็ได้แหละ เอากันตรงๆก็ได้นะ เพราะว่าจากที่ดูแค่แค่เลี้ยง skill สองมันคือมันก็เล่นได้แล้วอะอะเอาเอาง่ายคือมันออกแบบตัวคิงกับควีนเพื่อเอามาฆ่านิกะ ว่ากันง่ายๆ เอาเพื่อมาฆ่านะครับ แต่ว่าทีเนี้ยมันก็มีในส่วนเออมึงฆ่ากูเข้าใจ แต่มึงก็แพ้ตัวอื่นแทนไง นั่นแหละ เป็นประมาณนี้แล้วกัน ก็สรุปตู้ spoil ทั้งสองตู้นะ ถือว่าผมอบอกละเอียดไปแล้ว ถ้าตู้มาผมอาจจะไม่ทำคลิปซ้ำนะครับ หมายความว่าใครอยากเปิดตู้ไหนก็เปิดเลย โอเคนะ ถือว่าผมชี้แจงให้ครบแล้วเนาะ